สวัสดีครับ เครื่องเป็นอะไรมาครับ
เข้าไม่ได้
เครื่องนี้ติด BitLocker นะครับ มี Recovery Key ไหมครับ ถ้าไม่มี Recovery Key นะครับ จะไม่สามารถเข้าถึงข้อมูลต่างๆ ภายในเครื่องได้นะครับ เช่นรูปภาพ วิดีโอ ไฟล์งานที่เก็บไว้จะหายหมดเลย จะต้อง format อย่างเดียว เข้าใจไหมครับ เดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังครับ สวัสดีครับ ผมวุฒินะครับ สวัสดีครับคุณสนั่น
ผมเสนียดครับ
ครับ วันนี้คุณเสนียดนะครับ มีปัญหาเกี่ยวกับการเข้า Windows ไม่ได้นะครับ ขึ้นหน้าจอสีฟ้าเนาะ แล้วก็ขึ้นคำว่า BitLocker นะครับ เกี่ยวกับ BitLocker
BitLocker คืออะไรครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่ BitLocker คือ Function ที่ใช้ในการเข้ารหัสข้อมูลในเครื่องของเรานะครับ จะติดมาพร้อมกับ Windows เลยนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆเพิ่มเติม
แล้ว BitLocker มีหน้าที่ทำอะไร
BitLocker เป็น Function ที่เอาไว้เข้ารหัสข้อมูลนะครับ คอยปกป้องข้อมูลของคุณ Function ของ BitLocker จะทำหน้าที่คอยปกป้องข้อมูลภายในเครื่อง โดยวิธีการเข้ารหัสข้อมูล หากต้องการปลดล็อกต้องใช้ Recovery Key เท่านั้น
BitLocker ทำงานยังไง
BitLocker จะทำหน้าที่จดจำข้อมูลสำคัญสำคัญของตัวเครื่องนะครับ เช่น Serial Number วันที่ผลิต โมเดลของตัวเครื่องนะครับ เพื่อที่จะยืนยันว่าข้อมูลของคุณจะไม่ถูกขโมยไป เมื่อเปิดใช้งาน BitLocker แล้วจะต้องล็อกอินทุกครั้งที่เข้า Windows ถ้ามีอะไรผิดปกติตัว BitLocker จะขึ้นมาให้ใส่รหัส Recovery Key ทันที แล้วไม่อยากรู้เหรอ Recovery Key คืออะไร
แล้ว Recovery Key คืออะไร
Recovery Key คือรหัสที่ถูกสร้างเมื่อคุณเปิดใช้งาน BitLocker ครั้งแรก คุณต้องเก็บเพื่อใช้งานในครั้งต่อๆไปด้วย ไม่ว่าจะเป็นเครื่องเสีย ต้องการข้อมูล คุณต้องใช้รหัส Recovery Key นี้ด้วย เพราะฉะนั้นมั่นใจได้เลยว่าข้อมูลคุณจะไม่รั่วไหลแน่นอน
BitLocker ใช้งานยังไง แล้วมันเปิดปิดยังไง
สำหรับ Windows สิบ ที่เป็นเวอร์ชัน Home นะครับ หลังจากที่ลงโปรแกรมแล้ว Device Encryption จะเปิดอัตโนมัติ โดยที่เราไม่ได้ไปกดเปิดเลย เพราะฉะนั้นถ้ายังไม่ได้ปิดแล้วไม่ได้ใช้งาน Device Encryption นะครับ ให้รีบไปปิด เพราะว่าถ้ามีอุปกรณ์เสีย เราจะไม่สามารถเข้าเครื่องได้เลย และไม่สามารถกู้คืนข้อมูลได้ ต้อง format ทิ้งอย่างเดียวนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับ Windows Pro นะครับ วิธีการทำนะครับ ก็ต้องล็อกอินด้วย Microsoft Account ก่อน เข้ามาที่ Start Menu นะครับ เลือก Setting แล้วก็ Account แล้วก็ Sign in with Microsoft Account นะครับ หลังจากทำตามขั้นตอนเสร็จแล้วนะครับหน้าตาประมาณนี้เนาะ แล้วก็ให้ Verify กด Verify ขึ้นมา โอเค แล้วก็ทำตามขั้นตอนไปเรื่อยๆครับ หลังจากล็อกอินแล้วนะครับ สังเกตว่าจะมีปุ่ม Verify ขึ้นมานะครับ อันนี้สำคัญมากต้อง Verify ด้วย ไม่งั้นมันจะไม่สามารถ sync เข้า Account ของ Microsoft ได้ หลังจาก Verify เสร็จแล้วนะครับ หน้าตาปุ่ม Verify จะหายไป อันนี้ถือว่า Verify เสร็จสิ้นเรียบร้อย หลังจาก Verify เสร็จสิ้นแล้วให้เข้าไปที่เมนู Setting นะครับ Update and Security จะมีเมนู Device Encryption นะครับสำหรับเครื่องไหนที่ไม่มีเราจะไม่สามารถเปิดตัว Device Encryption ตัวนี้ได้ ก็กดปุ่ม Turn On เลย หลังจากกดปุ่ม Turn On แล้วนะครับ จะมีข้อความนี้เด้งขึ้นมา เขาจะทำการ encrypt ไฟล์ใหม่ๆ โดยอัตโนมัติ เสร็จปุ๊บเราก็เข้าไปที่ account microsoft com แล้วก็เข้าไปที่อุปกรณ์นะครับ หลังจากล็อกอินเสร็จแล้วนะครับ จะมาหน้านี้นะครับแล้วก็เข้าไปที่หน้าอุปกรณ์ ข้อมูลและการสนับสนุน จะมีหัวข้อการป้องกันข้อมูล BitLocker นะครับ ให้เข้าไปที่จัดการคีย์การกู้ข้อมูล รหัสนี้เอาไว้สำหรับใส่ตอนที่ BitLocker ขึ้นมาถามรหัสนะครับ ห้ามลืมรหัสผ่านของอีเมลตัวเองเด็ดขาด ไม่งั้นเราจะไม่สามารถดู Recovery Key นี้ได้ สังเกตว่ามี สอง อัน อันนึงจะเป็น Drive C อีกอันนึงจะเป็น Drive D ก็ประมาณนี้ครับสำหรับ Windows Pro เมื่อสักครู่เราสอนวิธีการเปิดไปแล้วนะครับ มาดูวิธีการปิดกันนะครับ ก็คือเข้าไปหน้า Setting ครับ Update and Security เลื่อนลงมาจะเจอ Device Encryption นะครับ ก็กด Turn Off แล้วก็ Turn Off อีกครั้งหนึ่งนะครับ ขั้นตอนนี้ก็รอจนเสร็จครับ ถือว่าเป็นการปิด BitLocker เรียบร้อยแล้ว เพิ่มเติมสำหรับเมนูของ BitLocker ใน Windows สิบ ที่เป็นเวอร์ชัน Pro มีหลากหลายวิธีนะครับ เดี๋ยวจะทำให้ดูนะครับ เข้าไปที่ Control Panel ครับ แล้วก็ BitLocker Drive Encryption Turn on BitLocker ตัวนี้นะครับ จะสังเกตว่ามีหลากหลายเมนูให้เลือกนะครับ ถ้าเราจะ Save to ใน Microsoft Account เราก็ต้องทำตามขั้นตอนก่อนหน้านี้ที่เราได้ได้สอนไป แล้วก็มีการ Save to File ก็จะเป็นไฟล์ที่ใช้ในการปลดล็อกของ BitLocker นะครับ ก็จะต้องมีแฟลชไดรฟ์หรือว่ามีไดรฟ์แชร์นะครับ เพื่อที่จะเซฟ BitLocker Recovery Key ตัวนี้ออกไปข้างนอก เช่นเดียวกับการปริ้นนะครับ Print the Recovery Key ก็สามารถปริ้นเก็บเป็นไฟล์เอกสารได้ แต่ว่าแนะนำวิธีแรกจะดีที่สุดนะครับ โอกาสหายไม่มี ยกเว้นว่าเราจะจำ Account ของ Microsoft ไม่ได้
BitLocker มีข้อเสียไหม
BitLocker มีข้อเสียอย่างเดียวครับ ห้ามลืมรหัส ถ้าลืมรหัสคุณต้อง format ข้อมูลอย่างเดียว ไม่สามารถกู้ข้อมูลได้ เพราะยังไม่มีใครในโลกนี้สามารถกู้ข้อมูล หรือแฮ็ก Function BitLocker ได้เลยครับ และทั้งหมดนี้เพื่อนๆก็น่าจะได้ความรู้เกี่ยวกับ BitLocker เพิ่มขึ้นนะครับ ไม่มากก็น้อย คุณสนั่นครับ
ผมเสนียดครับ
ขอคำคมวันนี้หน่อยครับ
BitLocker ล็อกไว้ก็ดี แต่ไม่ล็อกดีกว่านะจ๊ะ จุ๊บ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่องเราด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ